มองเข้าไปโอ้โหนี่มันสุดยอดจริงดู <laughs> ก็เอาบรรยากาศนะครับมาให้ชมนะครับทุกท่านนะครับ ที่เมืองจีนนะครับมันนะครับโอ้ก็ยังอยู่ที่งานนะครับ สวยมากอลังการมาก ยอดครับแต่ละต้นไปครับ ดูครับมองเข้าไปโอ้โหนี่มันสุดยอดจริงดู <laughs> นี่คือสุดยอดบอนไซนะครับของเมืองจีน แต่ละต้น มีคนเล่นอันนี้ให้ดูด้วยเขาเล่นเพราะมากครับ มาฟังทุกวันนะมันเสียงมันเล้ายั่วยวนใจมาก ดูโอ้แต่ละต้นอลังการงานสร้างเนี่ยครับไม้ดอกไม้ผลมีหมดเลยนะครับ ฝั่งนี้สองฝั่งโอ้โหสุดยอดจริงดูครับ boxwood โคตรใหญ่อะ boxwood สวยมากสวยมาก
พิสูจน์กลิ่น
อะไรนะแม่
แม่ลองดมกลิ่นว่ามีกลิ่นไหมไม่มีเลย เป็นดอกนะ
อืม
ไม่มีค่ะ
อ่ะดอกมันเหรอครับนึกว่าใบ
ดอก
อ๋อ
น่ารักดี
เหมือนดอก
สายคิดว่าจะหอม ดมสลายทีไม่ได้กลิ่น TONO ได้กาแฟยังเอาไม่กินกาแฟ
นี่ไงแม่ โอ้ใหญ่ครับดู boxwood ใหญ่มากอลังการไปนี่ครับก็ออกมาให้ชมนะครับบรรยากาศนะครับจูนิเปอร์
บอนไซนะคะ
นี่
ไม่ว่าดูยังไงก็มีเสน่ห์ดูไม่เบื่อนะคะ ดูเช้าดูเย็นแม้แต่กี่ต้นต้นเดียวก็ดูไม่เบื่อทำยังไงก็ไม่เบื่อ
สวย
คนเขาเรียกคนมีใจนะคะ
แต่ละต้นนะครับ ดู
จะเป็นทรงไหนแบบไหน
บรรยากาศ
ไม้พันธุ์ไหน
สวนบ้านเขาเยอะมาก
อยู่ในกระถางใบไหนมัน
นะครับก็เอามาให้ชมนะครับ
มันมีเป็น
นี่คือ สุดยอดเนี่ยบอนไซที่เมืองจีนใหญ่มากนะครับ ใหญ่อลังการมาก สุดๆนะครับ โอเคครับ ดูครับ โอเคครับ ก็นี่ครับก็ เอาบรรยากาศนะครับ มาให้ชมนะครับ ทุกท่านนะครับ ที่เมืองจีนนะครับ มันอลังการจริงนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอบคุณครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ